ล้อมเรือเลยท่านผู้ชม ดูนะ เพียบเลยเล็กๆอ่ะ มีข้อนี้โอ้โหเยอะจะตาย มาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ยต้องเรียกว่าล้อมเรือขนาดนี้ดูนะโอ้โหตีไม่ทันเลยอย่างเงี้ย กัดเยอะอยู่เลยอ่านี่ เลย ดูเลยสับอ่านี่ อย่างเงี้ยดูดูอย่างเงี้ยพี่ชอบ โอ้โห โดด ดูเลยฟับอ่านี่แบบ ดูเลยฟับอ่านี่ ดูเลยฟับอ่านี่ ไม่กินไม้โดนเลย โดนเลยครับโดนเลยโอ้โหไม่กินไม้โดนเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันวันนี้ผมพามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะครับวันนี้ จะมาตามล่าหาปลาชะโดปลากระสูบกันจะมีผลงานให้ชมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปตามชมกันเลยครับท่านผู้ชม ไป อากาศสดชื่นยามเช้าลุย ครับผมเจอครอกชะโดนะท่านผู้ชมเล็กๆเลยนะ ยังไม่แดงเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวลอง สองคอกเลยท่าน เดี๋ยวลองตีสปินเนอร์เบด ไปถามเขาหน่อย มีอาการไหม ยังไม่มีอาการนะเล็กมากท่านผู้ชม เล็กสุดๆอ่ะ ยังอยู่ใต้น้ำอยู่เลยนะ มองแทบไม่เห็นเลยนะ ถ้ามีลมคือจบเลยโอ้โหตบเลยท่านผู้ชม ตบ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 แล้ว ลองซ้ำไปนะครับ ล้อมเรือเลยท่านผู้ชมคอก ดูนะ เพียบเลยเล็กๆอ่ะ คอกล้อมเรือ นี่คอกนี้โอ้โหเยอะจะตาย มาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย ต้องเรียกว่าล้อมเรือขนาดนี้ ดูนะโอ้โหตีไม่ทันเลยอย่างเงี้ย เล็กๆเลย กัดแล้วท่านผู้ชม โอ้โหฟองท่วม ซ้ำไป กัดอยู่อยู่เลยมานี่ สับ ไม่ไม้โดนเลย ไปแล้วดึงเรือเราไปแล้วไปไหนมามานี่ย้ำอีกทีดิ โอ้โห ดึงเรือเราจะเข้าป่าแล้ว ไม่ต้องหือมานี่ ดูด้วยคันอะไรอ่ะ ดูด้วยคันอะไร มานี่เลย มานี่ซะดีๆโอ้สวิงยังไม่ได้ออกเลยโอ้โหชะโดบินครับ <laughs> เต็มขาง มานี่ซะดีๆ โอ้โห อ้าปากยาก อย่างเงี้ย ยกไปเลย <laughs> มาแล้วท่านผู้ชม โอ้โห โดนเลยดู นี่เลยคันที่ใช้นะ โทมาน่าแบ็คเพอร์ มีวางจำหน่ายแล้วตอนนี้ ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศนะครับ เวทยี่สิบสี่สิบ ปึงปังงัดให้มันหงายไปเลยความเหนียวเนี่ยไม่ต้องพูดถึง สุดยอดแล้วก็รอก จี แม็ก กัปตันนะครับ ตัวเนี้ยสวยงามมาก แล้วก็สาย พี อี จี แม็ก ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่ สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก มาดูกันท่านผู้ชม มาดูไซส์กัน อุ้ยโอ้โหสปินเบ็ดตกน้ำไปอีกแล้ว อะไรเนี่ย ตกน้ำไปเลยเหยื่อหนึ่งตัว เหยื่อหนึ่งตัวปลาหนึ่งตัวเลย ดิ้นนะเราอะ นี่เลยกัดเหยื่อตัวนี้เลย สปินเนอร์เบด เอฟ วัน ของค่ายเต็มคำ เป็น spinnerbait ใบคู่นะ ลุยป่าแบบนี้เราต้องใช้ใบคู่นะท่านผู้ชมพอข้างล่างเป็นหญ้าบ้างอะไรบ้างลุย สบายสบาย ดูไซส์กันท่านผู้ชมสีออกดำๆเลยครับ เนี่ยนะลูกยังเล็ก สีก็จะประมาณนี้เย้ สุดยอด เอฟ วัน เต็มคำเต็มค้าง โอเคครับถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวชมแต้มต่อไปกัน ครับผมมาเจอคอกชะโดนี่คอกนะท่านผู้ชมเล็กๆเลยครับ แดงๆเล็กๆอยู่เลยนะเดี๋ยวลองตี spinnerbait จะกินหรือเปล่า ยังไม่มีอาการนะท่านผู้ชม ยังลอยอยู่เลย ตบเลยท่านผู้ชม ตบตบ ตบแล้ว ทำได้อย่างเงี้ย เขายังวนหาอยู่บางทีกำลังโมโหนะคว้าเลยแหละ ดูเลยบอกแล้วอ่ะ ยังหลุดอีก สับนี่หลุดอีกแล้ว ดูดู เดี๋ยวรู้จักอย่างเงี้ย ดูดูอย่างเงี้ย โอ้โห กัดสองทีสามที เจ็บหน้าอกเลย ไม้นี้แหละ โดน โดนเลยสับนี่เลย อย่างเงี้ยดูดูอย่างเงี้ยพี่ชอบ สองสามไม้โดนสองสามไม้โดนเลย มานี่ ดูดูไอ้คันอะไร โอ้โห โดด โดด โดดงัดบินเลย ไม่ได้หือหรอก โอ้โหแรงแรง แรงดีจัด แรงดีจัด แรงดีอย่างนี้พี่ชอบ มานี่ เรียบร้อย นอนหวิง นอนหวิง นี่เลย คันที่ใช้วันนี้ เป็นโทมาน่าแบ็คเพอร์เวทยี่สิบ สี่สิบนี่วางจำหน่ายแล้ว ทั่วประเทศนะครับตามร้านอุปกรณ์ตกปลาได้เลย แล้วก็ รอก จี แม็ก กัปตันนะ สาย พี อี เนี่ย จี แม็ก ทักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่ สายฟูโรคาร์บอน หกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก นะครับ นี่เลยเหยื่อที่ใช้ สปินเนอร์เบด เอฟ วัน ของค่ายเต็มคำนะ เป็น spinnerbait ใบคู่ เอาไว้ลุยในป่านะครับ ไป มาดูไซส์กัน นี่เลยมาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม เย้ ดำๆเขียวๆลายสวยๆเลยครับ สุดยอด โอเค เดี๋ยวชมแต้มต่อไปครับ มาตีกันต่อ ถ่ายรูปก่อน ครับผมเจอลูกคอกชะโดนะ เล็กๆเลยนะครับเดี๋ยวลองตี spinnerbait กัน จะกินหรือเปล่า ยังไม่มีอาการนะคุณผู้ชม น่าจะยังไม่รู้ตัวยังลอยอยู่ ลองซ้ำไปหน่อย ตบเลยท่านผู้ชม ตบสองทีเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวรู้เรื่องอย่างเงี้ย โดนเลยครับโดนเลยโอ้โหไม่กี่ไม้โดนเลยครับเรียบร้อย มานี่ สองสามไม้โดนเลย เจอ single bait เข้าไป เจอ single bait เข้าไปเรียบร้อย ดุดุ โอ้โหยังโดดออกสวิงอีกอะสุดยอด แรงไปไหน มาแล้วท่านผู้ชม สองสามไม้โดน เรียบร้อยเลยนี่เลยคันที่ใช้เป็นโทมาน่าแบ็คเพอร์นะ เวทเอ่อตัวนี้เป็นยี่สิบสี่สิบนะครับตัวใหม่เลย สวยงามมากแล้วก็เซนดีเซนไหวนะครับ ความเหนียวเนี่ยไม่ต้องพูดถึง ตัวนี้เป็นคันใหม่นะ มีวางจำหน่ายอยู่นะครับ แล้วก็รอกที่ใช้นี่เป็น จี แม็ก กัปตันนะ สีสันสวยงาม ตีดีมากนะครับสาย พี อี เนี่ย จี แม็ก ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่ นะตีคอก สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก มาดูเหยื่อกันท่านผู้ชมมาดูไซส์กัน นี่เลยเหยื่อที่ใช้เป็น single bait นะ spinnerbait ใบเดียวของค่ายเต็มคำนะครับ ใบสีทองนะเบ็ดคมแข็งทะลุทะลวงสับเข้าไป ทะลุ ไม่หลุดง่ายๆนะครับ ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่ เดี๋ยวลองตีหนึ่งตัวนะท่านผู้ชม ไซส์เล็กๆลองตีอีกสักสองสามไม้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยปล่อยนะ ไซส์เล็กมากอะ่ะโอ้โห ถึงว่าดุจัง เดี๋ยวลองตีอีกสักสองสามไม้ก่อน นอนก่อนนะไอ้หนู ครับผมเจอคอกชะโดเล็กๆตรงนี้คอกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองตี spinnerbait ไปถามสิ จะกัดหรือเปล่า ตบตบตบเลยท่านผู้ชม ตบเลยครับ ตบเลย ตบแล้ว ตบอีกแล้ว โดนสับนี่ ไม่ขึ้นมาให้โดนเลย สับมัน ดูดู ไม่ให้ลงหรอก ไม่ให้ลงขึ้นมานี่ โอ้ โดนเลยซ้ำไปอ่ะ สะบัดสะบัด รู้จักไหม single blade อ่ะ โห งัดหงาย งัดให้มันหงายไปเลย ไม่ต้องหือมานี่ โอ้โห พ่อหนุ่มแรงดี พ่อหนุ่มแรงดีทะลุอย่างเงี้ยไม่รอดหรอก มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม นี่เลยคันที่ใช้นะ โหเส้นดีเส้นไวปึงปังเหนียวมาก คันโทมาน่า Black Pearl weight ยี่สิบสี่สิบ ใช้สิบห้าสามสิบก็ไหวนะ แต่ผมชอบโหดๆปิดเบรกตายท่านผู้ชม แล้วก็รอก จี แม็ก กัปตัน สีม่วงนะครับ สวยงามมาก สีม่วงเทา สาย พี อี เนี่ย จี แม็ก ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่ สายฟลูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟลูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก มาดู ใส่กันท่านผู้ชม นี่เลยกัดเหยื่อตัวนี้เลย single blade เป็น spinnerbait ใบเดี่ยวใบสีทองของค่ายเต็มคำนะ ตัวเบ็ดคมแข็งทะลุทะลวงดูท่านผู้ชม สับปักปักทะลุ single blade เต็มคำ เต็มปากมาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม เย้ โอเค เพื่อให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว ลุยกันต่อตีกันต่อเลยครับไปชมแต้มต่อไปกันถ่ายรูปกัน ครับผมเจอครอกชะโดเล็กๆอีกครอกนะท่านผู้ชม ยังเป็นสีน้ำตาลอยู่ใต้น้ำอยู่เลยนะ ยังไม่แดงเลยนะครับ เดี๋ยวลองตี spinnerbait ดูจะกินหรือเปล่า ยังไม่มีอาการไม้แรกๆเราลองซ้ำไปครับ ยังไม่มีอาการ เล็กมากท่านผู้ชม เราลองตี ถ้าเป็นใบคู่ใบเดียวกันนะใบคู่เนี่ยตรงนี้ รู้สึกว่าน้ำจะยังลึกอยู่ ลองใบเดียว โรยลงไปหาสิ กัดเลยกัดเลยท่านผู้ชม กัดแล้ว กัดอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โหเจอใบเดี่ยวเข้าไปคว้าเลยเหรอ เดี๋ยวรู้เรื่องอย่างเงี้ย ตกแล้ว โดนสับมานี่โอ้ตัว ลงขึ้นมา ซ้ำไปโดนเลย เป็นยังไงเป็นยังไง ตบอยู่นั่น เจอซิงเกิลเบรกเข้าไป เรียบร้อยที่ครับ อือฮะตบอยู่นั่น โอ้โห เป็นไงปิดเบรกตายไม่ให้ลงหรอก นี่มันป่ามายาลาบ น้อง <laughs> ดูดิคันอะไรอ่ะ โอ้โหนี่มันโทมาน่าแบ็คเพร์ลนะงัดหงายเงบไม่ต้องกลัว โอ้โห งัดให้มันรู้จักไปเลย อึ๊บ อือหือเป็นไง เจอใบเดี่ยวเข้าไป สุดยอด ปิดเกมได้เร็วนะ นี่เลยท่านผู้ชมคันที่ใช้โทมาน่าแบ็คเพร์ล เวทยี่สิบสี่สิบ งัดหงายไม่ต้องกลัว เส้นดีเส้นไวสุดยอดความเหนียวนี่ไม่ต้องพูดถึงปิดเบรกได้เลยท่านผู้ชม ในป่าแบบนี้เราต้องปิดเบรกสู้เลยนะ แล้วก็รอก จี แม็ก กัปตัน นะครับ สีสวยมาก แล้วก็สาย พี อี จี แม็ก ทักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่ สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี แม็ก นะครับ เป็นไงล่ะน้อง ตบอยู่นั่นเจอใบเดี่ยวเข้าไปเรียบร้อยเลย นี่เลย ทีเด็ด ปิดเกมได้เร็ว single bait ของค่ายเต็มคำเป็น spinnerbait ใบเดียวใบสีทองนะครับ ใบทรงใบไม้นะ ตัวเบ็ดเนี่ยคมแข็งทะลุทะลวงสับเข้าไป ไม่มีง้างขอสแตนเลสอย่างหนา single bait เต็มคำ เต็มปากท่านผู้ชม นี่แหละเราต้องเลือกเหยื่อนะให้ปิดเกมได้เร็วเพราะลมมา หายแน่นอนคอกเล็กนะครับ โอเคเดี๋ยวตีกันต่อชมแต้มต่อไปกัน ครับเจอคอกชะโดอยู่ชายป่าสองคอกเลยนะท่านผู้ชมแดงๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองตี spinnerbait กันจะกัดหรือเปล่า โอ้โหสามคอกเลยท่านผู้ชม อยู่ด้วยกันเลยเหรอ สามคอกอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม มีคอกนะ แดงเลย กัดเลยท่านผู้ชมฟองท่วม เดี๋ยวรู้จักอย่างเงี้ย โดนเลยสับอ๋อนี่เลย ไม่กินไม้โดนเลย ออกมาไม่ให้ลงหรอก นี่มันป่ามายลาบ ไม่ให้ลงหรอกโอ้โห ดูดู ไม่ให้ลง ปิดเบรกตายไปแล้ว ปิดเบรกตายไปแล้วหนูไม่ได้ลงหรอก ดูด้วยคันอะไร มันต้อง มันต้องคันเหนียวเหนียวอย่างนี้เส้นอย่างนี้ ไม่รอด แบบเนี้ย โอ้โห โอ้โหเป็นไงเป็นไงเจอคันนี้เข้าไปยก ไง ปิดเบรกตายไปเลยท่านผู้ชม นี่เลยคันโทมาน่าแบ็คเพร์ล weight ยี่สิบสี่สิบ งัดหงายเงือบปิดเบรกตายอย่างเดียวเพราะตรงนี้ในป่ามันจะลาบนะ แล้วก็ รอก G-Max ตัวนี้เป็น G-Max เอ่อ กัปตันนะ สาย พี อี เนี่ย พี อี G-Max ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่ ลุยป่าได้นะครับสายฟลูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟลูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ G-Max มาดูกันนะผู้ชม มันกัดเหยื่ออะไร นี่เลย spinnerbait เอฟ วัน ของค่ายเต็มคำ เบ็ดคมแข็งทะลุทะลวงเป็นสแตนเลสนะตัวเบ็ด สับเข้าไป ไม่มีง้าง เป็นใบคู่นะลุยป่า เย้ ตีโรยรอรับแรงปะทะได้เลย ไปถ่ายรูปครับเดี๋ยวชมกันต่อ ครับวันนี้ผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะท่านผู้ชมลมมาแล้วนะครับประมาณบ่ายสองนะตอนนี้ บ่ายหนึ่งถึงบ่ายสองละ ก็วันนี้กัดสนุกนะครับ ผลงานปลาชะโดนะ ก็ขอบคุณเหยื่อตกปลาจากค่ายเต็มคำนะตัวเป็น spinnerbait กับ single bait ใบเดียวกับใบคู่นะครับวันนี้ ขอบคุณเหยื่อจากค่ายเต็มคำแล้วก็อุปกรณ์จาก จี แม็ก และโทมาน่านะวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ทริปต่อไปทริปนี้ผมก็จะเดินทางกลับบ้านเลย บายบาย